แนบถึงตัวเขาว่าพี่เป่าไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ขากลับมันลมพัดมันตีไงตีใส่โอ้ยคัน
คนบ้าเห็ดชาแนลนี่ พี่บ่าว
จะถอดเสื้อก็ไม่กล้าถอดอะไรถอดนะ
เตรียมพร้อมแต่เช้า
เออนี่
ไหน
นี่นี่ไม่ใส่แล้วอาบน้ำกลับมาอาบน้ำคืน
เออขัดหายหรือยัง
โอ้คันมากเลย ยังมีอยู่
ไอ้มันคันไม่พอนะมันมันจะมันจะทิ่มเข้าไป
นั่นแหละลมพัดเราต้องขัดกลับอ่ะ
อ่ามันทิ่มมันทิ่มเข้าไป
โอ้ อืม
คอยตอนนั้นคอยเอามาล้างน่ะมันโดนตรงมือคอยเนี่ยอุ
เออ้
ยมันทิ่ม
อ่า
มันทิ่มแล้วมัน
มันเป็นใยเป็นเป็นใยเกี้ยว
เออ ทำไมเขาไม่เคลือบให้มันมิดไปเลยเนาะ
เออ ไม่เอาโรงงานนี้โรงงานอ่ะเป็นใย เป็นเป็นเป็นแผ่นนะในโรงงานใหญ่อ่ะ ติดฝ้าติดเป็นแผ่น โดนในทันตอนนั้นแหละ
นี่นะพี่บ่าว
อืมการความร้อน
พี่บ่าวก็ เอากระติบข้าวมาเหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
อืม ไม่รู้เลยผมผมมีรางมีรางมีรางสังหรณ์
พี่บ่าวมีแรงสังหรณ์บอก
อืม
ปกติพี่บ่าวจะไม่กินข้าวเที่ยงนะ
นั่นแหละ
เจ้าไม่กินข้าวเที่ยงมาเกือบ โอ้นานแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะ
อืมนั่นแหละ
พี่บ่าวไม่กินข้าวเที่ยงมาเป็นอาทิตย์และที่สำคัญ
อืม
นี่อะไรนี่
อะไร
เหมือนจะจะว่าเหมือนจะมีน้ำโค้กอะไร
ไม่รู้แต่ไม่รู้ เดี๋ยวเอาเอาไปเฉย
เอาไปนี่มันต้องมีแล้วดูแล้ว
เออ เดี๋ยว
เออ
เออเอา
เพราะว่าผมต้องกินน้ำ
โอ้ขี้ไก่เว้ยโอ้เสร็จแล้ว
นี่นะพี่บ่าวก็ปลูกมาแต่เช้าเลยมาเช้าจังเลย
อืม
โอ้เราเตรียมพร้อมแต่เช้า
มาแล้วสีเทา
เราเสร็จเวียกและเราเนาะ
เออ
เออ ลงว่ะ
เออลง
อาหารลุงบ่าว ไปหาลุงบ่าว
อะไร ไม่เรียกลุงตีมันนะ
เร็วๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะทำไง
เออไปเลย เดี๋ยวไปไกลๆดู
สวัสดีค่ะ
ไปไกลเลย
รู้เรื่องนะ
ตัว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 
โอ้หลงจะไปดูมันพี่บ่าวมันกลัว
อืม อ่า
เออ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะทำยังไงคะ เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อน
มันไม่ลุงไม่ลุงหมาเนี่ยลุงคนเลย
ลุงหมาเร็วๆ ไปสวัสดีค่ะลุงหมาก่อน
เอ้ยไปเลย หมาคือหมา
เอ อ
เออเออไอ้เตะมึงนี่ ไอ้นี่
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมรถก่อน
ลง ลง
เออ
ว่ารถ
ไปสวัสดีค่ะก่อน
แล้วหาแม่ไปแม่กูจะลุงมึง
เร็วๆไปหาลุงหมา
ช่วยล้าง เดี๋ยวล้างก่อน
ไม่รู้อัตตาจะไหมกี่
เออ เดี๋ยวทางกู
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน เร็วๆ
เออรู้จักกัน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  เออไป
สวัสดีค่ะก่อน
ไปลุงลุงสวัสดีตัวนี้ก่อน
นู่นขนมอยู่ในห้อง
บ่าวมาถึงก็จัดขนม
เออ
นู่นนู่น ลงตามลุงบ่าวทำไม
ยาลูก
ต้องได้กลิ่นอะไรแน่เลยนี่ ฮะ
นะอันนั้นนี่จ้ะ
ลุงบ่าวไม่ได้อาบน้ำบ่ ไม่ต้องรักมากหรอกพี่จี้นะ
มียังไงหรอก คนมา
รักสิมันรักพี่จี้นะไอ้หลงน่ะ
เนาะมาที่เรา
นู่นลุงบ่าวก็
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะผมที่
มา
เมตตาเอ็นในแล้วก็ยายกึม
กินขนม
เดี๋ยวผมก็มาเจียมด้วย
<laughs> กินทุกคนได้กินทุกคนใครหิวก็กิน
เออ เออ
คุณยายไม่เห็นมาเอาขนมเลย
เออยายยังจะอยู่
คุณยายเจ้านะ
ลูกเก่ายังยังยังไม่หมด
เหรออันเก่ายังมีอยู่บ่
เออ นี่
โอ้ ว่ายุทำไมคุณยาย
ยาย ยาย
ไม่มาเอาขนม
เออ
เพราะว่าค่อยก็ไม่ว่าง
เออ
แค่รถผัก
ยาย ยาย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 มือน้องเลย
ไม่ว่างเหมือนกัน แต่ละวันนะ
กิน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 ไม่ไหวเหมือนกัน
เหรอ ว่ายุทำไมคุณยายไม่เดินมาเอาขนมเนาะวะ ฝากคลิปนี้ถึงคุณ
โอ้ยอะไรวะ
ถึงคุณยายเด้อว่างก็มาเอาขนมขนมหมดแล้วก็มาเอา กินด้วยกันแบ่งปัน
อืม อืม ครับ
ผัวค่อยก็ล้างรถเตรียมความพร้อมเนาะ
คุณเด็กดี อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเนาะเอาให้ลูกเขากินแน่ไอ้มหา
ครับผม ลองกินเลย
กินแน่เห็นว่าก็ได้
มา บะ
อาปากกินดีๆ
จะมากินกินข้าวหรือเปล่านั่นไม่ได้อีก
ไม่กิน พี่ดุดนี่โดนใครตีไม่รู้นี่
ดูนี่
เดิน เดินไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว เป็นเป็นเรื่องเป็น อะพึ่งเหรอ
เป็นโรคอ้วน
เดี๋ยว
เมื่อเช้านี้ให้ข้าวก็ไม่กินเป็นไรฮะหนูเป็นไร
อ่ะ เนี่ย มามาเยอะเกิน
ฮะ
มาเยอะเกินแบบนี้แหละ
หนูโดนอะไรหนูเดินไม่ได้บ่
งานการไม่ทำนอนกินกินนอนนั่นไม่ได้หรอก
ไปดูพี่ดุดค่ะไป
เป็นมาผมไม่ได้หรอกต้องทำงานด้วยกินทำงานด้วย
ไปเร็วๆพี่ดุดไม่สบาย หลง ไปดูพี่ดุด
ไม่รอดแน่มึง มึงเดิน
ไม่ใช่เจ็บขาไปหาพี่ดุด
มึงเดิน มันมันขาอ้วนเกิน
ไปหาพี่ดุด มาเร็วคนเก่งเร็ว หนูกลัวลุงมาหาเหรอ เหรอเจ้าดูลูกค่อยมองเจ้านะ
อืม
เหรอ ไปไหนหนีแล้วนี่
นี่
หนีได้นี่นะ ไม่ต้องเข้าบ้านเด้ออย่าเล่นขี้ไก่เด้อ
เออขับขับเข้าบ้านเลยขับเข้าบ้านเลย
<laughs>
ขับเข้าบ้านเร็ว
นี่พี่บ่าวมาถึงก็ไม่รอช้านะคะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
อะไร